สวัสดีครับ วันนี้เราก็มา สาธิตวิธีการผสมกรดฟอร์มิกนะครับ กรดฟอร์มิกซึ่งเราส่งเสริม นั้นมีความเข้มข้น 94% ทำยังไงจะให้เหลือประมาณ 5% ที่เราเคยแนะนำไปแล้วนะครับ เราก็ใช้ กรดฟอร์มิก 1 ส่วนนะครับ ก็คือนี้โดยประมาณนะครับ น้ำ 20 อันนี้ผมตวงละ 20 ถ้วยอันนี้ ตวงไว้ละเพื่อประหยัดเวลาครับ ที่เราใช้อยู่ในฤดูกาลนี้นะครับ ก็ผสม กรด 1 ส่วน น้ำ 20 ส่วนก็จะได้กรด 94% เหลือประมาณ 5% ความเข้มข้น 5% ก็ใช้ในการ จับตัวยางหรือว่าหยอดกรดยางก้นถ้วยนะครับ ในฤดูกาลแบบนี้ ซึ่งย้ำอีกครั้งว่าแต่ในฤดูกาลแต่ละฤดูกาลนะครับ ก็ ต้องปรับเปลี่ยนความเข้มข้นไปนะครับ เช่นฤดูหนาว อาจจะใช้ความเข้มข้นมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ในอัตราที่หยอดน้อยลงหรือว่าฤดูที่ไม่ใช่ฝนเป็นฤดูต้นฤดูกาลก็จะใช้ความเข้มข้นอาจจะ 15% ก็ได้นะครับ ซึ่งสัดส่วนวิธีการผสมเราก็เคยถ่ายทอดไปในเพจก่อนหน้านี้แล้วครับ เวลาผสมกรดนะครับ ให้เทกรด อันนี้ไม่ได้ใส่ถุงมือนะ จริงๆต้องใส่นะ เทกรดลงในน้ำนะครับอย่าเทน้ำใส่กรดนะครับ มันจะทำปฏิกิริยารุนแรงเกินไป ครับ1ส่วนต่อ20ส่วนครับ ในแต่ละฤดูกาลหรือว่าแต่ละสวนก็อาจจะใช้ สัดส่วนที่แตกต่างกันไปนะครับ อาจจะใช้1ต่อ30 1ต่อ20 1ต่อ15 1ต่อ10 1ต่อ5ครับ อันนี้คือ1ต่อ20กรด1ส่วนนะครับ กับ น้ำ20 ส่วนก็จะได้ความเข้มข้นจาก 94 เหลือ 5% ครับ เมื่อผสมแล้วนะครับก็เขย่า